สวัสดีค่ะพี่อี้นะคะวันนี้ก็จะมาดูข้อสอบ HSK สาม นะคะ พร้อมเฉลยให้ทุกคนนะคะ ได้เรียนรู้การทำข้อสอบ HSK สาม ไปด้วยกันเลยนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาทำเป็น part เอ่อ阅读นะคะ ก็จะเป็น第一部分ก่อนนะคะ มาทำกันก่อนนะคะ ก็คือเราจะ go through the choices together นะคะ คือดูตัวเลือกด้วยกันนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็มาอ่านคำถามแล้วพี่เนี่ยก็จะให้เวลาน้องในการทำนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมาเฉลยเป็นข้อๆนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างข้อสอบนะคะของ阅读第一部分นะคะ เราก็จะเห็นตัวเลือกก่อนนะคะ ในส่วนแรกอะค่ะ เขาก็จะเหมือนกับมีคำถามหรือมีประโยคอะไรให้เรานะคะ แล้วให้ให้เราเลือก choice ที่มันน่าจะไปกับคำตอบนี้ได้นะคะ อย่างเช่น อันนี้นะคะ你知道怎么去那儿吗เธอรู้ไหมว่าไปที่นั่นยังไงนะคะ ซึ่งเขาเลือก E เพราะว่าเขาตอบมาว่า当然我们先坐公共汽车然后换地铁ก็คือว่าเรานั่งรถเมล์ไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็น เอ็ม อาร์ ที หรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ เรามาดู choice กันก่อน อันที่หนึ่งก็คือ小关人很好对谁都很热情小关人很好แสดงว่า小关เนี่ยเป็นคนที่ดีมากนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่รู้ว่าข้างหลังเนี่ยมันแปลว่าอะไรก็ไม่เป็นไร ก็คือเราแค่เอาว่า小关人很好โอเคมันแสดงว่าใครสักคนหนึ่งนี่แหละเป็นคนดีนะคะอ่ะตัวที่สองนะคะ没想到才半年时间半年的时间你的汉语水平就提高了这么多เราก็สามารถรู้ได้ว่าอันนี้นะคะเกี่ยวกับ汉语นะคะก็คือภาษาจีนนะคะ汉语水平ก็คือระดับภาษาจีนนะคะ มาดูตัวเลือกที่สามนะคะ ก็คือ最东边那个但是他上午出去开会了您下午再来ก็คือว่า最东边那个ก็คืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่อยู่อยู่ฝั่งตะวันออกนะคะ โอเค เรายังไม่แน่ใจนะว่าอะไรอยู่ฝั่งตะวันออกนะ地图上的字太小了我看不清楚อันนี้เกี่ยวกับเรื่องสายตาหรือว่าเรื่องแผนที่เรื่องการเดินทางมองไม่ค่อยชัดเจนนะคะ忘记开空调了你去开一下เออลืมเปิดแอร์เธอไปเปิดหน่อยมันเกี่ยวกับแอร์เกี่ยวกับอากาศหรือเปล่านะคะ โอเค หลังจากที่เราอ่านคร่าวๆแล้วอะค่ะ เราพอรู้ว่าตัวเลือกของเรามีอะไรบ้าง เราก็มาทำข้อสอบกันเลยนะคะ九十七分你这次考试成绩不错啊มันเกี่ยวกับคะแนน เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะให้เราเลือกกันนะคะ เดี๋ยวให้เวลาสิบวิค่ะคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็จะเป็นตัว B นะคะ B นะคะ มีใครทายถูกบ้างเอ่ย อันนี้นะคะ เพราะว่า九十七分你这你这次考试成绩不错มันเกี่ยวกับคะแนนนะคะ ซึ่งพอเรามาดูตัว B แล้วเนี่ยก็คือ没想到才半年的时间你的汉语水平就提高了这么多ไม่นึกไม่ถึงเลยก็คือ没想到ก็คือนึกไม่ถึงเลยใช้เวลาที่เราเห็นคำว่าใช้อะค่ะคือว่าเพิ่งจะหรือว่าเกือบจะอะไรเงี้ยค่ะใช้半年ครึ่งปี的时间นะคะ เวลาครึ่งปี你的汉语水平ก็คือระดับภาษาจีนของเธอเนี่ยก็提高提高ก็คือว่าดึงขึ้นเยอะมากๆนะคะ这么多这么多คำนี้นะคะ มันใช้ได้หลายๆ scenario เลยหลายๆเหตุการณ์เลยนะคะ แบบเอ่อเราไปที่ร้านอาหารเพื่อนสั่งอาหารเยอะมากก็บอก哇这么多ก็คือมันใช้ได้เยอะจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้น这么多คือว่าเฮ้ยมันเยอะมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นคำนี้นะคะ สามารถจำไว้ได้นะคะ这么多มันเป็นคำศัพท์ที่ใช้กันค่อนข้างเยอะนะคะอ่ะต่อมานะคะ奶奶您等一下我去给您拿眼镜อ่ะเดี๋ยวให้เวลาสิบวินะคะคำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือตัว D นะคะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับสายตา มันเกี่ยวกับการมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ ไหนๆก็คืออาม่านะคะ ก็คือเป็นแม่ของพ่อนะคะ ไหนๆ您等一下คุณรอแป๊บหนึ่งนะ我去给您拿眼镜ก็คือฉันจะไปเอาแว่นตามาให้คุณนะคะ眼镜นะคะคำว่า眼镜คำนี้นะคะคำว่า眼镜คำว่า眼ตรงนี้นะคะ มันเป็นคำเดียวกับคำว่า眼睛ที่แปลว่าตานะคะ อันนี้คือ眼镜แปลว่าแว่นตานะคะอ่ะเพราะว่าดีเนี่ยเพราะว่า地图上的字太小了我看不清楚地图上ก็คือแผนที่上ก็คือบนแผนที่นะคะ字ก็คือคำ太小了ก็คือคำบนแผนที่เนี่ยมันเล็กเกินไป ถ้ามีคำว่า太นะคะ มันก็คือเกินไป我看不清楚ฉันมองไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่清楚ก็คือชัดเจนนะคะ不清楚ก็คือไม่ชัดเจนนะคะคำถามต่อมาก็คือ请问张校长的办公室在是哪一间请问张校长的办公室是哪一间โอเคเราให้เวลานะคะ อันนี้เป็นระดับ HSK สามนะอ่ะคำตอบนะคะก็คือ C นะคะ C นะ เพราะว่าอ่ะเขาถามว่า请问ก็คือขออนุญาตสอบถามหน่อยนะคะจางเซี่ยวจังเซี่ยวจังก็คือเป็นอ่าผอโรงเรียนนะคะ的办公室是哪一间办公室คือออฟฟิศของเขานะคะ เป็นห้องไหนนะคะ最东边的那一个ก็คืออันที่อยู่แบบริมฝั่งตะวันออกตะวันออกนะคะ โอเค但是他上午出去开会了上午ก็คือตอนเช้านะคะ ประมาณช่วงเช้าเช้าเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้เราฟังนิดนึงนะคะคำว่าช่างมันแปลว่าข้างบนใช่ไหมบนช่างอูค่ะจงอูแล้วก็下午นะคะ ซึ่งอันนี้นะคะ เราจินตนาการได้เลยว่ามันเป็นแบบ สมมุติมันเป็นเอ่อเขาเรียกว่า clock นาฬิกา สมมติเที่ยงก็คือตรงกลางก็คือจงอูใช่ไหมจงอูก็คือตรงกลางช่างอูก็คือช่วงเช้านะคะช่างอู下午ก็คือช่วงบ่ายนะคะมันหน้าคนเลยอ่ะยิ้มให้อีกอันหนึ่งอ่ะก็คือช่างอูจงอูแล้วก็下午นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเขาบอกว่าช่างอูชูชิไคฮุยแล้วแสดงว่า เขาเนี่ยไปประชุมตอนเช้า开会ก็คือประชุมนะคะ您下午再来มาช่วงบ่ายไหม再来ก็คือ再ก็คือมาอีกครั้งนะคะ再ก็คืออีกครั้ง来ก็คือมาอีกครั้ง อันต่อมาก็คือ房间里这怎么这么热房间里怎么这么热โอเคเดี๋ยวลองทำดูกันนะคะว่าน่าจะเป็นอันไหนนะคะ อันนี้นะคะก็คือ F นะคะ F 房间里房间里ก็คือในในห้องนี้นะคะทำไมมันร้อนอย่างนี้นะคะ怎么这么热เห็นไหมมันมีคำว่า这么热这么热ก็คือทำไมมันร้อนอย่างนี้ เห็นไหมอันนี้这么多ทำไมมันถึงเยอะอย่างแบบเยอะมาก อันนี้ก็คือร้อนมากคำว่า这么อันนี้นะคะ อย่างที่พี่บอกไปนะคำว่า这么มันเป็นคำที่ที่ว่ามันค่อนข้างที่จะ useful ก็คือค่อนข้างที่จะใช้ได้ในหลาย ๆ อย่างนะคะ เป็นคำที่แบบเขาเรียกว่าจำแล้วมันใช้ได้เยอะอย่างเช่น这么ก็คืออะไรก็ได้ที่มันเยอะอะค่ะ เห็นไหมเมื่อกี้เราทำข้อสอบชุดเดียวได้คำมาหลายคำเลย这么多ก็คือเยอะทำไมมันเยอะอย่างนี้เยอะมาก这么热ก็คือร้อนมากนะคะ ถ้าสมมติเราเจอผู้ชายหล่อๆนะคะ这么帅นะคะ ก็คือมันมันหล่ออย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยหล่อมาก这么帅หรือว่า这么这么这么好吃ก็คืออร่อยมาก เพราะฉะนั้นคำว่า这么这么อยู่ข้างหน้ากับคำที่เราอยากจะอยากจะอธิบายนะคะ ก็จะสามารถสื่อได้เลยว่ามันเยอะมากๆนะคะอ่ะ房间里这么热怎么这么热ในห้องทำไมมันร้อนอย่างนี้นะคะอ่ะคำตอบก็คือ F F นี่ก็คือว่า忘记开空调了你去开一下忘记ก็คือลืมเปิดแอร์นะคะ空调ก็คือแอร์นะคะ你去开一下ก็คือเธอไปเปิดหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะอันสุดท้ายของวันนี้นะคะ我刚来这里时他帮了我不少忙我刚来这里时他帮了我不少忙โอเคเดี๋ยวลองไปดูกันนะคะ ลองทำดูก่อนว่าน่าจะเป็นอันไหนนะคะโอเคค่ะคำตอบนะคะก็คือตัว A นะคะ เพราะว่าอะไรเขาบอกว่า我刚来这里时คือตอนที่ฉันเพิ่งมาที่นี่นะคะ刚来ก็คือเพิ่งมานะคะ刚来ก็คือเพิ่งมา刚到ก็คือเพิ่งมาถึงนะคะ刚吃饭ก็คือเพิ่งกินข้าวเสร็จเวลาที่เราเพิ่มอะไร刚แล้วก็เพิ่มกริยาไปอะค่ะก็จะเป็นแบบเพิ่งจะทำอะไรเพิ่งจะทำอะไรนะคะ我刚来这里时他帮了我不少忙คือเขาช่วยฉันเนี่ยไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ不少忙忙เนี่ยก็คือยุ่ง不少忙เวลาบางทีเขาบอกว่า帮不少忙คือว่าเขาช่วยเราทำหลาย ๆ เรื่องที่แบบยุ่งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคำตอบก็คือ A เพราะว่า小关人很好ก็คืออธิบายว่าเออทำไมเขาถึงช่วยเราเยอะก็คือว่า小关เนี่ยเป็นคนที่ดีมากๆนะคะ对谁都热情นะคะ ก็คือว่าแบบมีนิสัยอัธยาศัยดีกับคนหมดนะคะ热情นะคะ热แปลว่าร้อนนะคะ情ก็คือเป็นความผูกพันความรู้สึกนะคะ热情ก็คืออัธยาศัยดี ความกระตือรือร้นนะคะทำแบบเร็วๆทำอะไรให้อะไรอย่างนี้นะคะ และนี่ก็คือเป็น HSK สาม 第一部分ของ阅读นะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้ ถ้าชอบแบบนี้นะคะ ก็สามารถกดคอมเมนต์กดไลค์นะคะ บอกพี่อี้หน่อยนะคะ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย